สวัสดีครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ มาแล้วนะครับ หางเลขประทัดไอ้ไข่ครับ ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องสถานีมีหวยนะครับ เรา ตอนนี้เราจะทำช่องใหม่นะครับ ชื่อช่อง ของการซื้อขายที่ดินนะครับ แล้วก็ การปลูกทุเรียน แล้ว ทางเมืองจันทร์นะครับ แล้วก็ทางภาคตะวันออก มีการซื้อขายที่ดินที่ไหนเราไปที่นั่นครับ ขอให้ FC ติดตามเราอีกทีนึงนะครับ ว่าเราจะนำเสนอในวันไหนนะครับ นี่นะครับ มีคนถูกหวยเอา ของเล่นมาสักการะบูชาไอ้ไข่เป็นจำนวนมากนะครับ นี่นะครับผมที่วัดทับไทรครับ งวดก่อนโน้นให้เต็มๆแล้วนะครับ15ครับ นี่ครับคนเริ่มเข้ามาสักการะไอ้ไข่วัดทับไทรครับ หลังจากมีการปลดล็อกนะครับ ให้มีการเดินทางเข้าออกได้ แล้วนะครับช่วงนี้นะครับ ผู้คนเริ่มเข้ามาสักการะบูชาเป็นจำนวนมากครับ ในงวด ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ไอ้ไข่โคตรเศรษฐีครับ ก่อนอื่นนะครับ เราขอแสดงความยินดีกับ สามสำนักนะครับเดลินิวไทยรัฐบางกอกทูเดย์นะครับเนี่ยครับเดลินิวนะครับ FC บอกว่าเอาไปเลี้ยงนะครับถูก3ตัวตรงเลยนะครับ จาก 307 นะครับ นี่นะครับผมเรามาให้ดูจะๆเลยนะครับบางกอกทูเดย์ก็ให้0770นะครับ นี่นะครับผม FC ได้307นะครับ FC โทรมาบอกว่าโหดูเอาไปพิจารณาดูมันมีเลข307นะครับเรียงไปเรียงมา269แล้วก็ซื้อ307ไปด้วยถูกเต็มๆเลยนะครับ นี่นะครับผม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ วันนี้นะครับเลขประทัดไอ้ไข่นะครับ500นะครับ เราก็กลับนะเพราะเป็นเลข3หามนะครับ050 005นะครับ เห็นไหมครับ500 005 050ครับผม เพื่อนเขาได้เลข500กับ39นะครับงวดนี้นะครับ เพื่อน เลข2ตัวนะครับ00 39 05 50ครับ นี่นะครับผม หมวดก่อนนู้นนะครับ15เต็มๆเลยนะครับ งวดนี้อาจจะมา00ก็ได้นะครับไม่ต้องกลับนะครับ หรือว่า0550 3993นะครับ เลขประทัดไอ้ไข่นะครับเพื่อนเขา ไหว้ จุดประทัด ได้เลขหางประทัดมานะครับ16 กุมภาพันธ์ 2564ครับ ขอขอบคุณ FC มากนะครับ ที่เขามารับชมช่องของเรานะครับ ให้เราได้เกิดทักษะในการทำ YouTube นะครับ เราจะทำช่องการซื้อขายที่ดินนะครับ การปลูกทุเรียนเมืองจันทร์นะครับ ในแถบจันทบุรีระยองนี่นะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆเลยนะครับ เราจะเพิ่มทักษะและการนำเสนอนะครับให้แก่ท่าน FC ทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ อย่าลืมนะครับช่องสถานีมีหวยของเรานะครับจะได้นำหวยเด็ดหวยดัง หวยจากทั่วภูมิภาค และเราจะนำเสนอ ช่องใหม่นะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ ที่การซื้อขายที่ดินครับจะชื่ออะไรนั้นเดี๋ยวเราจะมานำเสนอให้อีกทีนะครับในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ